สวัสดีค่ะ นักเรียนป หก ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะ เรื่องใหม่กันแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเนื้อหาของเอ่อเทอมสองนะคะ อันนี้ครูโยก็ได้เอามาก่อนเนาะนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเวลาเหลือนะคะครูโยก็เลยจะสอนในเรื่องนี้ก่อนนะคะอ่านะคะ ซึ่งเรื่องก่อนที่เราเรียนนะคะจะเป็นเอ่อในเรื่องของ การแยกสารอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้คือนะคะ เราจะเรียนในหัวข้อของปรากฏการณ์ เรือนกระจกนะ <laughs> นักเรียนเคยได้ยินหรือเปล่าคะว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกคืออะไร เอออย่างนี้ดีกว่า มันทำไมฟังดูแบบแปลกๆจังเลยใช่ไหมคะอ่าปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยเกี่ยวอะไรกับเรือนกระจก กระจกมาเกี่ยวอะไรด้วยนะคะอ่านะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองนะคะ โลกของเรานะคะ โลกของเราเนี่ยนะคะเป็นอ่า ทรงกลมนะลูกเนาะนะคะ มีการจำลองออกมานะคะ ซึ่งการจำลองนี้นะคะ คือการจำลองการเก็บอ่ากักเก็บนะคะ ความร้อนนะคะ ภายในโลกของเราเนาะ อย่างที่บอกนะลูกนักเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ นักเรียนอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นชั้นบรรยากาศ ครอบเราไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราอยู่ตรงนี้นะลูกเนาะ เป็นชั้นบรรยากาศครอบเราไว้อีกชั้นหนึ่งที่คำว่า greenhouse effect นะคะ green แปลว่าเขียว house แปลว่าบ้าน ผลกระทบ effect แปลว่าผลกระทบ ผลกระทบที่เกิดกับบ้านสีเขียวก็คือก๊าซเรือนกระจกกับลูกนะคะก๊าซเรือนกระจกนะคะ ปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกหรือ greenhouse effect นะคะอ่าทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ความร้อนหรือรังสีจากดวงอาทิตย์ในลูกส่องเข้ามา ผ่านชั้นบรรยากาศโลกเข้ามาเพราะโลกยอมให้รังสีบางอย่างเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ผ่านเข้ามาแล้ว พอถึงนี้ก็จะสะท้อนออกไป ทีนี้อันไหนที่สะท้อนไม่ได้ก็จะกักเก็บอยู่ในนี้นะคะ เป็นพลังงานความร้อนทำให้อากาศโลก ในโลกของเราเนี่ยนะคะ มีอุณหภูมิสูงมากขึ้นหรือก็คือร้อนขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะครูโยขอยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ อันนี้นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรลูก อ่าเป็นรูปอะไรโรงเรือนใช่ไหมสำหรับปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะอ่าบ้านนะคะบางคนเห็นเป็นบ้านนะคะอ่าแล้วนี่แหละค่ะ นะคะเป็นโรงเรือนนะคะสำหรับอ่า อ่าเขาเรียกว่าปลูกนะคะ ปลูกพืชนะคะอ่าในโรงเรือนอ่านะคะ ซึ่งทำจากกระจกนะคะอ่าแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิอยู่ในนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าเรือนกระจกนะโอเคไหมคะทีนี้เรือนกระจกเนี่ยนะคะ คำว่าเรือนกระจกคืออะไรนะนะคะ เรือนกระจกก็คือ การที่อ่ารังสีนะคะ รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะเห็นไหมคะอ่าเรือนกระจกมีอุณหภูมิสูงขึ้น ค่อยๆสูงขึ้นนะคะ เกิดจากอะไรเกิดจากรังสีนะคะ รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ผ่านเข้ามาในเรือนกระจกค่ะ แล้วสะท้อนออกไปบางส่วน คือไม่ได้สะท้อนหมด เช่นความร้อนเข้ามาในโลกของเราลูกนะคะ อ่าเข้ามาแล้วนะคะอันเข้ามาในโลกของเราหรือเข้ามาในเรือนกระจกตัวนี้นะคะเรือนกระจกตัวนี้ก็สะท้อนรังสีออกไปแต่สะท้อนออกไปได้แค่บางส่วนเท่านั้นน่ะสะท้อนไม่หมดนะที่เหลือก็ยังถูกกักเก็บไว้นะคะทำให้เกิดการสะสมความร้อนภายในเรือนกระจกนั่นเองเห็นไหมทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้าเปรียบกับโลกของเราเป็นเหมือนเรือนกระจกนะลูกนะอ่ะเปรียบโลกของเราเป็นเหมือนเรือนกระจกเหมือนกันเลยค่ะอืมเหมือนกันเลยนะคะซึ่งตัวเรือนกระจกเนี่ยนะคะก็คือโลกของเราใช่ไหมคะทีนี้รังสีจากดวงอาทิตย์ลูกความร้อนเนี่ยส่องเข้ามาภายในเรือนกระจกหรือภายในโลกของเราเนี่ยนะอ่ามันจะมีรังสีบางส่วนที่สามารถออกไปได้ใช่ไหมคะแต่รังสีบางส่วนก็ถูกกักเก็บในชั้นบรรยากาศของโลกของเราทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนั่นเองนะคะนักเรียนอืมเขาก็เลยเปรียบเหมือนกับตัวเรือนกระจกนะคะก็เลยเรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเองทีนี้ปรากฏการณ์นี้ส่งผลอะไรล่ะก็ทำให้โลกเราร้อนขึ้นไงเห็นไหมคะโลกของเรามีอุณหภูมิสูงมากขึ้นอ่านะคะทีนี้กิจกรรมใดบ้างที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกขึ้นนะคะอันนี้เลยค่ะอันแรกเลยคือเนี่ยนักเรียนเห็นควันไหมลูกควันเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องไหมอ่าหรือแม้แต่สีขาวก็ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะอันนี้สีดำยิ่งแล้วใหญ่เลยเนี่ยนะคะก้อนมหึมาเนี่ยออกจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะทำให้เอ่อเกิดแก๊สพิษนะคะออกมาภายในชั้นบรรยากาศซึ่งแก๊สตัวนี้นะคะจะทำลายนะคะหรือจะอ่าเขาเรียกว่าอ่ากักเก็บนะคะกักเก็บกับอ๋อให้นะคะอ่ากักเก็บนะคะก๊าซหรือรังสีบางอย่างไว้เพื่อไม่ให้ออกไปนอกโลกนะคะถ้ามีแก๊สเหล่านี้เยอะๆอ่ะมันก็กักเก็บไว้เยอะความร้อนมันก็จะมากขึ้นนั่นเองภายภายในโลกของเรานะอันนี้ก็เกิดจากการออกเผาไหม้นะคะเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะตัวนี้แหละคือเป็นก๊าซพิษแก๊สเรือนกระจกเลยนะคะก็คือมันไม่ให้ความร้อนหรือรังสีเนี่ยออกไปนอกโลกกักเก็บไว้นะคะถ้ามีตัวนี้เยอะนะคะโลกของเราก็จะร้อนมากขึ้นนะอันที่สองเลยค่ะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันแต่เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าอืมตัวนี้นะคะก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นเป็นก๊าซเรือนกระจกเหมือนกันนะคะและนะคะแก๊สมีเทนนะคะอันนี้คือเกิดจากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนะคะเช่นในนาข้าวก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซมีเทนตัวนี้ได้นะคะอืมหรือก๊าซไนตรัสออกไซด์อะไรพวกนี้เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะทีนี้อ่าก๊าซเรือนกระจกตัวนี้นะคะลูกสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือ ซี เอฟ ซี ไม่ใช่ เค เอฟ ซี นะลูกนะ ซี เอฟ ซี ตัวนี้นะคะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเครื่องทำความเย็นเช่นตู้เย็นนะคะในตู้เย็นเราจะมีแก๊สอ่าสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือ ซี เอฟ ซี อยู่นะคะหรือในกระป๋องสเปรย์ก็เหมือนกันนะคะก็มีเหมือนกันถ้าแก๊สเหล่านี้นะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ด้วยนะคะมีผลนะคะอ่านะคะ อ่ะทีนี้ก๊าซเรือนกระจกอันนี้นะคะ ก็ มันก็มาจากหลายปัจจัยอะค่ะ เช่นการขับถ่ายของสัตว์เนี่ยนะคะ อืมพอสัตว์เนี่ยขับถ่ายปุ๊บนะคะ มันก็ย่อยสลายอะไรไปนะคะ หรือการหายใจของสัตว์เนี่ยนะคะ ก็หายใจออกมาเนี่ยก็คือมีก๊าซออกออกสู่บรรยากาศนะคะ หรือการย่อยสลายของอินทรีย์ต่างๆ คือก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้เหมือนกันนะคะอ่าหรือการหายใจของของต้นไม้เนี่ยลูกก็นะคะพอเขาเอาออกซิเจน เขาเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปแล้วเขาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เออเขาเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะแก๊สออกซิเจนออกมาเนาะแต่นะคะต้นไม้เนี่ยจะดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะให้แก๊สออกซิเจนก็คือแก๊สที่ดีสำหรับเรา อืมทีนี้นะคะ การเผาไหม้ต่างๆเผาขยะนะคะ ก็ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในอากาศได้นะคะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะ มันเป็นองค์ประกอบใช่ไหมคะของบรรยากาศใช่ไหมนะคะ โลกห่อหุ้มก็คือเหมือนห่อหุ้มโลกไว้อีกนะคะ เสมือนก๊าซเรือนกระจกเลยนะคะก๊าซอันนี้นะคะ เป็นก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศนี่แหละนะคะห่อหุ้มโลกไว้เหมือนก๊าซเรือนกระจกเลยนะคะ ยิ่งมีพวกนี้เยอะเท่าไหร่ เช่น เอ่อ ซี เอฟ ซี นะคะไนตรัสออกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ส่งผลให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงมากขึ้น เพราะมันกักเก็บนะคะ รังสีช่วยอ่ะไม่ได้ช่วยเนาะเป็นโทษเนาะกักเก็บนะคะ เพื่อไม่ให้ ความร้อนเนี่ยออกไปสู่นอกโลกนะคะ เออ มันกักเก็บไว้ทำไมไม่รู้นะคะ แต่หน้าที่ของมันคือกักเก็บ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีมันเยอะนะคะ ถ้ามันถ้ามีมันเยอะก็คือโลกเราจะร้อนขึ้นนะคะ ทีนี้ สภาวะก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะ คือ มันเกิดที่ไหนล่ะ ก็เกิดที่ชั้นบรรยากาศเราใช่ไหมคะอ่าทีนี้มันก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆโลกเราก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นแหละว่าง่ายนะคะอ่าทีนี้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากที่ไหนล่ะ ก็อย่างที่เราเรียนมาแล้วนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ นี่เลย ตัวดีเลยนะคะ ดูสิควันออกมาเนี่ยอืมนะคะ เห็นไหมนะคะ ทีนี้วิธีแก้ค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกป่าปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ แล้วก็ผลิตแก๊สออกซิเจนออกมาให้เราได้ อืมทำให้โลกเรานะคะ มีอุณหภูมิไม่สูงนะคะอ่าทีนี้ สรุปเลยนะคะ สรุปเลยลูกก๊าซเรือนกระจกมาจากไหนได้บ้างหนึ่งเลยค่ะ มาจากการผลิตต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างมาว่าเช่นการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น หรือการขนส่งพวกใช้รถใช้ถนนนี่แหละลูกนะคะ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้นะคะ ก็มีผลนะคะสามนะคะ การตัดไม้ทำลายป่านะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะคะสี่ลูกโรงงานอุตสาหกรรมเต็มๆเลย การตัดไม้ทำลายป่านะคะ แล้วก็ห้านะคะ ขยะมูลฝอย อันนี้ก็คือ อ่า ให้ก๊าซมีเทนนะคะ การเผาขยะนั่นเองเนาะแล้วก็หกนะคะ มาจากปศุสัตว์นะคะอ่าก็คือพวก เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรที่มีการอุจจาระขับถ่ายอะไรออกมานะคะ อันนั้นก็มีก๊าซพวกมีเทนออกมาเหมือนกันนะคะ ก็ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้เหมือนกันนะทีนี้เขาก็จะให้เราเติมนะคะลงในใบงานเนาะนักเรียนก็เอา ทั้ง หกเจ็ดอย่างนี้นะคะ เติมลงไปในใบงานได้เลยนะคะนักเรียนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันแรกเนาะถ้าอะไรทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะ หรือภาวะโลกร้อนนะลูกเนาะนี่เลยเนาะ นะคะ อ่าเรามาดูกันลูกอันแรกนะคะ อันแรกมาก่อนเนาะอันที่หนึ่งก่อนนะคะ อันที่หนึ่งลูกอันที่หนึ่งมาพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ อ่าก๊าซเรือนกระจกนะคะ หรือทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมาเนี่ยนะคะ มีก๊าซอะไรบ้างอ่านักเรียนช่วยกันตอบนะคะนักเรียนหนึ่งเลยค่ะการ การเผาขยะค่ะเออนะคะ การเผาขยะเนาะก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะ พวกการเผาไหม้นะคะ การ ทำลายขยะมูลฝอยนะคะอ่ะโอเคครูโยภาเขียนก็คือการเผาขยะแล้วกันนะคะ เผาขยะนะอะไรอีกคะ การอะไรนะ ที่เราบอกเมื่อกี้มีการขนส่งการคมนาคมใช่ไหมคะอ่ะก็คือใช้รถใช้ถนนลูกควันจากท่อไอเสีย ก็ใช่เห็นไหมคะ คือการเขาเรียกว่าการคมนาคมนะลูกเนาะอืม หรือการขนส่งนะคะ ก็มีผล นะคะ การใช้รถใช้ถนนของเรานี่แหละนะคะ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้เผาไหม้เชื้อเพลิงอะลูก มันก็ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะอ่าการขนส่งเนาะนะคะ ต่อมาลูกนะคะเอ่อในโรงงานนะโรงงานนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมโตดีเลยนะคะ ผลิตต่างๆ ผลิตอะไรต่างๆออกมาเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันมีควันออกมาเนี่ยนะคะ โอ้โห เป็นแก๊สพิษทั้งนั้นเลยนะคะนะในโรงงานนะคะ เนาะ ให้นักเรียนเขียนไว้ด้วยนะคะลูกโรงงานนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมเนาะ แล้วนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานนี้สามารถระบายสีให้สวยงามได้ อุตสา เดี๋ยวนะคะลูก อุตสาหกรรมนะคะ มาให้เรียนคิดว่าอีกอะไรอีกนะ อะไรอีกอะไรอีกนะคะ ในโรงงานอุตสาหกรรมเนาะนะคะ แล้วก็เกิดจากอะไรได้อีกลูก สี่เกิดจากอะไรคะ การขนส่งนะคะ การเผาไหม้นะคะ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเอ่อ การตัดไม้ทำลายป่าด้วยนะคะ การตัดไม้ทำลายป่านะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ การตัดไม้นะคะทำลายป่า อ่า เนี่ยก็ก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกขึ้นเหมือนกันนะลูกนะ การตัดไม้นะคะ ทำลายป่า อ่ะอันที่ห้าลูกว่าไงนะคะ อันที่ห้ามาเลยค่ะ อันที่ห้า ข้อห้าว่าไงคะ นอกจากพวกนี้แล้วอะไรอีกคะ สารทำความเย็นนะคะมีผลใช่ไหมลูกอ่าพวกสารทำความเย็นก็คือในตู้เย็นในกระป๋องสเปรย์อะไรอย่างนี้ก็มีแก๊สพวกนี้อยู่ใช่ไหม ซี เอฟ ซี ใช่ไหมนะคะสาร ซี เอฟ ซี นะคะ อ่าให้นักเรียนเขียนไว้เลยลูกสาร ซี เอฟ ซี นะคะนี่เลย ในการทำความเย็นนะลูกนะอืมนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเหตุต้นตอเหมือนกันนะลูก ในการทำความเย็น เนาะนะคะ เนี่ยเขาถามว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ การตัดไม้ทำลายป่าก็เอาไปแล้วเผาขยะก็เอาไปแล้วนะคะอืม แล้วก็เอ่อการขนส่งในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะสาร ซี เอฟ ซี ในการทำความเย็นนะคะ อ่าเราได้ห้าข้อแล้วอ่าข้อที่หกนะคะข้อที่หกเช่นการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมลูกในปศุสัตว์นั่นเองนะคะการทำปศุสัตว์นะคะ เดี๋ยวครูโยเขียนให้เนาะอันนี้มันไม่พอนะคะ โอเคอ่าต่อไปอันที่หกนะคะอันที่หกตรงนี้แล้วกันเนาะ นะคะการทำปศุสัตว์นะลูกนะ ก็คือการเลี้ยงสัตว์เยอะๆมูลสัตว์ก็ก่อให้เกิดก๊าซมีเทนได้นะคะ โอเคการทำปศุสัตว์นะคะ อันสุดท้ายค่ะอันสุดท้าย ข้อที่เจ็ดนะคะ ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้นะคะมีอะไรอีกอันหนึ่งนะข้อที่เจ็ดนะคะ อ่าช่วยกันนะคะข้อที่เจ็ดลูกนะคะ อะไรอีกล่ะก่อให้เกิดการเรือนกระจกนะคะ มีเยอะนะคะมีเยอะเนาะเผาขยะขนส่งอุตสาหกรรมนะคะก็คือการค้ำอ่าการผลิตอะไรต่างๆเนาะ การตัดไม้ทำลายป่านะคะหรือสารพวกอยู่ในกระป๋องสเปรย์นะคะหรือในสารทำความเย็นในตู้เย็นนะคะหรือการทำปศุสัตว์นะคะและอะไรอีกคะสุดท้ายที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมาได้นะคะ อ่า อันสุดท้ายนะคะก็เช่นนะคะเอ่อ การ นี่นะคะ โอเคนะคะการเผาขยะเนาะเอาเอาไปแล้วอ่ะโอเคค่ะการเผาขยะเอาไปแล้วนะคะการขนส่งนะคะ อ่าช่วยกันนะคะช่วยกันติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะตอนนี้นะคะอีกอันสุดท้ายนะคะอันสุดท้ายนะคะในโรงงานอุตสาหกรรมนี่เอาไปแล้วนะคะอ่าทีนี้การผลิตไฟฟ้าก็ใช่นะคะการผลิตไฟฟ้าก็ใช่นะ ในโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าลูกมันก็ก่อให้เกิดสารเอ่อ สารที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้เหมือนกันค่ะ ในโรงงานไฟฟ้านะคะ เช่นการผลิตไฟฟ้าก็ใช่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็ครบเจ็ดข้อแล้วนะคะ ให้เรียนระบายสีสวยงามเนาะ แล้วก็นำมาส่งครูโยนะคะในอาทิตย์หน้านะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเรื่อง ก๊าซเรือนกระจกนะคะเกิดอะไรได้บ้าง เกิดสารคาร์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แก๊สหรือสาร ซี เอฟ ซี นะคะ คลอโรฟลูโรคาร์บอนนะคะ หรือมีเทนนะคะ แก๊สมีเทนเนาะนะคะพวกนี้นะคะก็ก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกเนาะ เพราะเขาเป็นก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมานั่นเองนะคะอ่านะคะ หวังว่านักเรียนเนาะจะมีความรู้ในเรื่องอ่าปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่าเอ๊ะ การทำแบบนี้มันก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะอะไรอย่างนี้นะคะอ่านักเรียนก็สามารถที่จะรู้นะคะ แล้วก็รู้วิธีที่จะป้องกันด้วยไม่ให้เกิดก๊าซเรือนกระจกก็คือการปลูกต้นไม้เยอะๆนั่นเองนะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้า